ต่อมาคือกรณีที่ มีการ ประกาศใช้กฎหมายในราชกิจจานุเบกษา คือพรก.รวม4ฉบับนะครับ คือ 1 พรบพระราชกำหนดพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการ วางระบบการบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศนะครับพ.ศ. 2555 2 พรก.กองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติพ.ศ. 2555 3 พรก.การให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้รับความ เสียหายจากอุทกภัยพ.ศ. 2555 และ 4 พรก.ปรับปรุงการบริหาร หนี้เงินกู้ที่กระทรวงการคลังกู้เพื่อช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินพ.ศ. 2555 ซึ่งมีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วและจะมีผลนะครับคือ 27 มกราคม 2555 นั้น เรื่องนี้นะครับก็จะเป็น ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และที่สำคัญนะครับจะได้แก้ปัญหาประชาชนในการที่จะแก้ปัญหาเรื่อง การแก้อุทกภัยที่จะมีขึ้นในปี 2555 นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยดำเนินการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เป็นรูปธรรมหลังจากที่รัฐบาลที่ผ่านมานะครับ2 ปีกว่าๆไม่ได้วางมาตรการเรื่องนี้ไว้และวันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเองรวมถึงรัฐบาลเองได้เสนอการ แก้ปัญหา เรื่องวิกฤตอุทกภัยเนี่ยเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนวาระแห่งชาติที่มีรูปธรรมที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพรบกู้เงินเพื่อมาแก้ปัญหารวมทั้งพรบอื่นที่เกี่ยวข้องแต่วันนี้นะครับผมก็ทราบจาก ข่าว ที่ทางฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้กล่าวว่าหลังจากมีการโปรดเกล้าแล้ว และที่สำคัญเนี่ยครม.ต้องเสนอพรก.ต่อสภาเพื่อขออนุมัติภายใน3 วัน และฝ่ายค้านจะมีการ ประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวและอาจจะเข้าชื่อสสนะครับ จำนวนหนึ่ง เพื่อยื่นต่อประธานสภาให้ส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญภายใน3 วันคือหมายความว่าฝ่ายค้านเองก็จะคัดค้านเรื่องพรกฉุกเฉินในฉบับนี้โทษนะเรื่องพรกฉบับนี้ ที่จะเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน เนื่องจากพรกนะครับที่มองว่า ทางรัฐบาลเอง เขามีความจริงใจที่จะดำเนินการ และทางพรรคเพื่อไทยเขาสนับสนุนอยากให้มีการดำเนินการเป็นรูปธรรมเสียทีแต่วันนี้ ฝ่ายค้านนะครับมือไม่พาย เอาเท้าราน้ำอีกแล้ว รวมถึงสิ่งที่ตัวเองเป็นรัฐบาลมา2 ปีกว่าๆก็ไม่ทำอะไรนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าค้านอย่างไม่สร้างสรรค์นะครับและที่สำคัญไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผมอยากให้ประชาชนได้ เห็นธาตุแท้ของ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงธาตุแท้ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าถ้ามีการค้านเรื่องนี้ แล้วยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ตีความนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดน้ำท่วมเกิดอุทกภัย เพราะหน้าฝนอีกประมาณ 6-7 เดือนข้างหน้าเนี่ยถามว่าสิ่งอย่างละที่ถ้าเกิดมีการตีความขึ้นมา แล้วเกิดปัญหาพรกฉบับนี้ใช้ไม่ได้ ถามว่าพรรคประชาธิปัตย์จะรับผิดชอบไหมรวมถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ สังคมนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชน ได้ช่วยกันตรวจสอบนะครับ การทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และผู้นำฝ่ายค้านรวมทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในปัจจุบันว่าทำเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ ต่างกับสิ่งที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เคยออกพรก ในการกู้เงิน 400,000 กว่าล้าน แล้วกู้มาลักษณะที่เป็นลักษณะเบี้ยหัวแตกอีลู่ฉุยแฉกเป็นทำโครงการไทยเข้มแข็งปัจจุบันก็ยังสอบไปทางทุจริตมีการตรวจสอบกันตลอดเวลารวมถึงโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ไม่เกิดประโยชน์วันนี้นะครับพอรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยจะมีการนำเสนอเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาประชาชนวันนี้ก็ดำเนินการลักษณะที่ผมบอกว่าเป็นการค้านแบบไม่สร้างสรรค์ แล้วค้านลักษณะที่ ไม่มีเหตุมีผลนะครับ ถ้าเรื่องนี้มีการดำเนินการเนี่ย ก็ถือเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านทำได้แต่ลักษณะอย่างนี้นะครับอะไรที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผมว่าควรที่ฝ่ายค้านควรจะสนับสนุนบ้างไม่ใช่ค้านดักค้านมั่วค้านรายวันค้านตามแบบหน้ามืดตามัวนะครับค้านไม่มีเหตุผล วันนี้ผมอยากให้เลิกสักทีครับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นสิ่งที่ดีอยากจะให้ทางนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และผู้นำฝ่ายค้านรวมทั้งสมาชิกพรรคช่วยสนับสนุนพรกฉบับนี้บ้าง มันจะเกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนจะดีกว่าแทนที่จะยื่นค้านทุกเรื่องนะครับไม่งั้นคนจะตั้งให้ฉายาว่า
วางไม่เกิน
พรรคฝ่ายค้าน
อย่าให้เกินนะ
ที่มีนายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเขาเรียกว่าค้านทุกเรื่องครับ
จ้ะ
แล้ววันหนึ่งลักษณะผมห่วงว่าไม่ใช่ว่าค้านเฉพาะรัฐบาลนะครับหรือหน่วยงานองค์กรอื่นๆที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเอง ว่าผมห่วงว่าวันหนึ่งอาจจะค้านกับพวกตัวเองด้วยกันนะ เวลาเสนออะไรขึ้นมาเนี่ย ผมมีประเด็นแค่นี้ครับวันนี้ครับ